โครงการสืบค้นต้นน้ำสายน้ำและสรรพชีวิต บริเวณตำแหน่งที่ณจุดนี้คือ หน่วยจัดการต้นน้ำตะคร้อจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรี
พื้นที่มันทั้งหมดมันอยู่ในเขาใหญ่หรือว่า อยู่ในเขาใหญ่ครับ อยู่ในเขาใหญ่ ครับอย่างลุ่มน้ำของผมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ประมาณ153 ตารางกิโลเมตร ก็ 90,000 กว่าไร่
ครับ
เราลองมาดูกันว่าอาณาเขตพื้นที่ภายใต้การดูแลของหน่วยจัดการต้นน้ำตะคร้อนั้น
ก็ครอบคลุมหน่วย
มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
ความสูง สภาพป่าความลาดชันก็อย่างต้นน้ำแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอีกไงชั้นหนึ่งก็จะมี
ในหนึ่งกับสอง
1A 1B อีกมันก็แยกย่อยไปอีก
อ๋อ
แต่รายละเอียดต้องศึกษาดี สีเขียวแต่สีเขียวนี่ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ชั้นหนึ่งสีเขียวเขียวเขียวนี้จะเป็นเขียวแบบชั้นสอง
อืม
อ๋อครับ
นี่ครับ
เข้าใจต้นน้ำแล้วคือมันไม่ใช่แบบว่าบ่อเล็กๆกัน
หนึ่ง
พื้นที่มันมหาศาลเลยก็วัดต้นน้ำเนี่ย
อันนี้ส่วนมากอยู่ระดับความสูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
700
700
คือเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่อ๋อเราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้
ครับ
คลองที่เรามามันจะมานี้
อ๋อ
ที่นั่นนะครับ
แล้วมันขึ้นไปถึงไหนครับ
ขึ้นไปนี่ก็ลงประมาณสัก10 โลได้มั้งดูไม่ถึง
อย่างลุ่มน้ำนี่กินพื้นที่แค่ไหนคะที่ของทางหน่วยจัดทางหน่วยนี้ดูแลอยู่อะ
ก็ 90,000 กว่าไร่คือคลองนี่แหละครับคือ
คลอง
น้ำที่ไหลลงมาคลองนี้เราจะต้องดูแลทั้งหมด คือคลองนี้เป็นคลองสายหลัก
ของสาขาที่ไหลเข้ามา
คลองนี้จะเป็นคลองสายหลักแล้วก็จะมีคลองย่อยๆต่างๆเนี่ยที่ไหลลงคลองเนี้ยเราต้อง ไปทำการปรับปรุงดูแลมันให้มันดีขึ้นอ่ะ
ปลูกป่านี่คือส่วนหนึ่งของการจัดการต้นน้ำ
ใช่ครับใช่ครับป่าต้องมีต้นไม้ถ้าไม่มีต้นไม้มันก็น้ำฝนตกมันก็ไหลออกหมดแหละ
มันก็คือไหลบ่าหมด
ครับไหลทิ้งหมดแล้วมันถ้ามีต้นไม้อยู่นี่มันจะช่วยชะลอช่วยเก็บน้ำมาจาก รากจากใบไม้ที่ร่วงหล่นอะไรมันจะน้ำ ทำให้น้ำมันซึมลงดินได้ช้าขึ้นอ่ะ
ครับ
ครับเพราะงั้นอันดับแรกต้องฟื้นฟูป่าให้ได้ก่อน แล้วก็กิจกรรมเสริมอื่นๆก็จะมีฝาย
ฝายนี่ก็คือช่วยชะลอน้ำ
บางครั้ง ชะลอน้ำชะลอไป เป็นขั้นบันไดฝายจะไล่
ครับ
ชะลอชะลอชะลอแล้วก็ ไอ้ตะกอนต่างๆที่มันมากับดินก็จะมาติดอยู่ตรงนี้ความชื้นมันมีเพิ่มความชื้นมีเพิ่มเนี่ยพันไม้มันก็มีโอกาสที่จะงอกขึ้นได้
เพิ่มขึ้น
อืม
ฝายจะมี3รูปแบบ คือ ฝายผสมผสานแต่ก่อนคือฝายชั่วคราวนะครับ
ครับ
ฝายผสมผสานฝายกึ่งถาวรแล้วก็ฝายถาวร
อืม
ตอนนี้ก็งานปัจจุบันนี้คือที่เราทำมาแล้วคือทำแนวกันไฟคือตอนนี้ต้องกันไฟอย่างเดียว
อ๋อมีแนวกันไฟอีกอย่างด้วย
ใช่ครับต้องทำแนวกันไฟคือเดิมทีหญ้ามันเยอะคือเชื้อเพลิงมันเยอะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้มันน้อยไปแล้วไม่ค่อยมีแล้วเชื้อเพลิงก็หายไปเยอะก็เลย
อืม
ไม่ค่อยมีไฟป่าเท่าไหร่ ป่าใหญ่น้อยลงไปเรื่อย ป่ามันเยอะแล้ว
พอมันขึ้นเยอะขึ้น
ครับแล้วไฟก็น้อยลงไปน้อย สีเหลืองนี่เป็นลุ่มน้ำปราจีนทั้งหมดเส้นนี้คือจะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรี
ครับ
ครับ
แล้วตรงตะเคออยู่ตรงไหนนะครับ
ตะเคออยู่ตรงนี้ครับตะเคอ
ซึ่งพื้นที่หน่วยจัดการต้นน้ำก็ครอบคลุมอยู่บริเวณ ตอนเหนือของปราจีนใช่ไหม สีเหลือง
สีเหลืองครับอยู่ตอนเหนือของลุ่มน้ำปราจีนครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
และแม่น้ำปราจีนนี่ไหลลง ผ่าน
ผ่านปราจีนบุรี แล้วมาเข้าเขตนครนายกเป็นปราจีนรวมกับนครนายกก็จะเป็นแม่น้ำปราจีน
อ๋อแม่น้ำนครนายกกับปราจีนเป็นบางปะกง
ครับเป็นแม่น้ำนครนายกครับ ครับจะเป็นลุ่มน้ำบางปะกง อย่างพื้นที่ตรงนี้ก็ หน่วยมดแดงถึงก็ต่อกันนะครับต่อผม
อ๋อ อ๋อครับ
ตรงนี้
หน่วยจัดการต้นน้ำเขามดแดงเป็นพื้นที่ติดต่อกันกับหน่วยตะเคอซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำปราจีนบุรีเช่นกัน
จุดสูงสุดมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะเขาเรียกเขามดแดง
อ๋อเขามดแดงอยู่ตรงนี้
ผมเลยเอาชื่อจุดสูงสุดมาเป็นชื่อ
จุดที่น่าสนใจก็คือ
อ๋อครับ
กิจกรรมปลูกป่าพลิกฟื้นทุ่งหญ้าป่าเสื่อมโทรม
น้ำตกทานทิพย์ แล้วก็จะมีทางลัดเลาะขึ้นไปบนเขาด้านนี้
อ๋อขึ้นมาอยู่
ด้านบนจะเป็นทุ่งหญ้าก็ทำกิจกรรมพวกนี้นะพวกปลูกป่าเนี่ยครับปลูกป่าแล้วก็ทำพวกมีฝายกิจกรรมทำฝาย ตอนนี้ทุ่งหญ้าข้างบนแทบจะไม่มีแล้วมีแต่
อ๋อ
ป่าที่เราปลูกทั้งหมดนะ แต่มันจะมีไฟไหม้ ทุกปี
อืม
ทีนี้พอเราประเมินแล้วว่าถ้าเราปล่อยอย่างนี้นะป่าพวกนี้หมด
ครับ
เพราะไฟมันจะเลียเข้าไปประมาณ10 เมตร
อ๋อ
ทุกปี
อ๋อก็จะขยับเข้าไปเรื่อยๆอืมอืมอืม
เลียเข้า ต้นไม้ใหญ่ก็ตายโดนไฟ แล้วก็จะตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆสภาพแวดล้อมมันก็จะเปลี่ยนเป็นทุ่งหญ้าคา
ครับ
หญ้าคาจะขยายตัวไปเรื่อย
อืม
ครับ
ๆกลายเป็นป่าเสื่อมโทรม
ฮะ
อืม
เราเห็นอย่างนั้นปั๊บเราก็ ต้องทำแนวกันไฟสกัดไว้ไม่ให้ไฟเนี่ยไปเลียป่าไอ้เส้นตรงนี้คือเส้นแนวกันไฟที่เราตัด
อืม
ไม่ให้
อ๋อฮะ
ที่ผมพยายามสกัดไม่ให้ไฟมันเข้าไปเลีย
อ๋อครับ
ป่าธรรมชาติ
งั้นที่หัวหน้าว่าปลูกป่าก็คือตรงบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้าเก่า
ด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยฮะ ใช่ใช่
ครับตอนนี้ก็จะมีไม้ไอ้ไม้ยืนต้น
เดี๋ยวขึ้นไป ก็จะเห็นว่ามันจะทึบ
ครับ
เนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้คือมันเป็นทุ่งหญ้าคา
ครับ
ตอนนี้เหมือนกับว่าวิทย์เนี่ยอยู่บนเครื่องบินเนี่ยแล้วมองลงไป นะภาพเนี้ยนะ
ครับ
ก็มาหักศอกแล้วก็ขึ้นเลยทีเนี้ย
อ๋อนี่มันหักขึ้นใช่ไหม
เนี่ยมันขุดเขาลงมาเนี่ย ด้านนี้มันเป็นด้านหน้าผาไง
ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ น้ำตกเหวอีอ่ำนะฮะเป็น อยู่ด้านบนของเขามดแดงนะครับเป็นพื้นที่ทางด้านประจันตคาม มีเขตติดต่อกับทางด้านเขาใหญ่แล้วก็จากพื้นที่ตรงนี้เป็นของหน่วยต้นน้ำเขามดแดงนะฮะซึ่งจะเชื่อมติดอยู่กับ หน่วยของตะเคออีกหน่วยหนึ่งที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันนะฮะ งั้นตรงนี้ความสูงประมาณ400 เมตรนะครับซึ่ง ในช่วงเดือน มีนาประมาณนี้นี่ก็คือน้ำแห้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าด้านล่างยังมีน้ำซึมไหลลงไปข้างล่างอยู่นะครับก็จะเห็นร่องน้ำเล็กๆที่ ยังมีน้ำไหลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ป่าสองข้างทางนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยก็จะเป็นทุ่งหญ้าคาทั้งหมดนะครับปัจจุบัน ทางหน่วยได้จัดการฟื้นฟูโดยการปลูกต้นไม้เพิ่มตอนนี้ก็เริ่มกลายสภาพ ไม่เหลือเขาของทุ่งหญ้าแล้วนะฮะก็กำลังจะกลายเป็น ป่าจริงๆขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้
ครับเมื่อก่อนนี่เป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีควายมีอะไรชาวบ้านเอาขึ้นมาเลี้ยงข้างบนครับ พอ ระยะหนึ่งก็ทางหน่วยต้นน้ำเขามดแดงเนี่ยก็ได้มา ปลูกป่า แล้วก็กลายเป็นสภาพ ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าปลูกมาก็10 กว่าปีแล้วก็มีตอนแรกคือไม้ประดู่ครับไม้ประดู่ พอหลังๆมาไม้ประดู่มันโตช้าก็เลยเอาไม้ ยางเนี่ยมาเสริมครับมาเสริมมาปลูกเสริมอีกทีนึงมีว่ามีไม้ยางแล้วก็มี ไม้ตีนเป็ด แล้วก็มีไม้นนทรีครับ ที่มาปลูกผสมกันน้ำมีตลอดปีครับมีตลอดปีครับ นี่ว่าหน้าแล้งก็จะน้อยหน่อยแต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็ ไหลตลอด แต่นี้หน้าแล้งก็มีเป็น อยู่เป็นช่วงๆครับ
อ๋อ
แล้วหลังๆมานี่ก็น้ำนี่ไม่แห้งแล้วตอนนี้ครับคือบางทีเดือน 4 เดือน 5เนี่ยฝนยังไม่มานี่ก็ตอนนี้ก็ยังน้ำยังไหลอยู่
ครับ
ครับแต่สมัยก่อนนี่คือแห้งเลยครับแห้งเลยมีก็ส่วนน้อยมากเลยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ำไหลครับมีน้ำไหล ช่วงหน้าแล้ง
แสดงว่านี่ไอ้ลำห้วยสายน้ำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ตรงไหนฮะข้างล่างนี่คือ
คืออำเภอประจันตคามครับแล้วก็ตำบลหนองแก้วครับ
อ๋อ แล้วไหลลงไปสู่
ก็ไปที่โน่นแหละครับไปที่บางปะกงครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น คลองเหวอีอ่ำนะครับที่อยู่ทางด้านเหนือของน้ำตกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับก็ระยะห่างก็คงไม่ไกลมากนะครับ ก็จะเป็น แอ่งน้ำนะปัจจุบันนี้น้ำอาจจะไหลแต่ว่าอาจจะไหลช้ามากนะครับที่จะลงไปข้างล่างก็กลายเป็นแอ่งน้ำ เรียกว่าใหญ่พอสมควรนะฮะสำหรับที่อยู่บนภูเขาสูง ก็มีน้ำบางส่วนไหลลงไปข้างล่างด้วยนะครับในช่วงหน้าน้ำก็อาจ จะมีน้ำปริมาณน้ำเยอะขึ้นนะครับ ป่าในบริเวณใกล้ๆกับ คลองเหวอีอ่ำก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่หลายต้นนะเป็นจำนวนมากแล้วก็ชั้นบนก็จะมีเรือนยอดที่ค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับ ป่าปลูกโดยทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ พื้นที่ดินบริเวณนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าดินค่อนข้างจะ ไม่แข็งมากฮะจะนุ่มนิดนึงก็เต็มไปด้วยอาจจะเป็นซากใบไม้ซากกิ่งไม้แห้งกิ่งไม้ผุต่างๆที่ทับถมกันเป็นเวลานานนะครับ ก็ ถือว่าเป็นดินที่สามารถจะเก็บน้ำอุ้มน้ำไว้ได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าป่าที่อยู่ด้านนอกที่เป็นป่าปลูกใหม่ มีความหนาแน่นมากขึ้นครับความชุ่มชื้นจากคลองเหวอีอ่ำเนี่ยก็อาจจะขยายพื้นที่ออกไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ
ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าต้นน้ำคุณภาพลุ่มน้ำชั้น 1 และชั้น 2 รวมกันทั้งสิ้น 24.18% ของพื้นที่ทั้งหมด และภาคเหนือจะมีพื้นที่ต้นน้ำมากที่สุดคือ 46.30% ของพื้นที่ภาค รองลงมาคือภาคใต้ รวมถึงภาคอีสานซึ่งน้อยที่สุดคือ 9.70% เราจึงเลือกที่จะไปสำรวจพื้นที่ต้นน้ำชั้น 1A ณ จุดสูงสุดของประเทศไทย
มาอยู่นี่มันก็
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ
เพาะน้อยใช่ไหม เพาะแค่ 4-5 พันต้นหมื่นต้นไม่คุ้มค่าก็ต้องซื้อเขาดีกว่า